White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
นี่สหกรณ์อิสลามหรือเปล่าเนี่ย
ก็นี่แหละครับสหกรณ์อิสลามนะครับเพื่อชีวิตที่ใกล้ชิดหลักการครับ เอ่อว่าแต่ลุงมาแอร์มาถึงที่นี่เนี่ยมีอะไรให้รับใช้เหรอครับ
ขอบใจที่อุตส่าห์จำฉันได้ ฉันนี่ลุงมาแอ สมาชิกเก่าแก่ตั้งแต่ก่อตั้งสหกรณ์แห่งนี้ แล้วทำไม ถึงทำกับฉันแบบนี้ได้หึ
อะอะอะไรยังไงครับลุง <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนฮะ
อ่ะ
เอานี่มันหนังสือเร่งรัดหนี้สินนี่ครับ
แค่ฉันค้างจ่ายค่ารถแค่งวดสองงวดทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ส่งหนังสือไปข่มขู่บอกว่าจะขึ้นโรงขึ้นศาลทำไมต้องใช้กฎหมายมนุษย์มาบีบบังคับกันด้วยหืม
เออแต่ในเอกสารเขา มีระบุชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่งวดสองงวดนะครับมันขาดการติดต่อตั้งครึ่งปีนะครับแล้วทางสหกรณ์เขาส่งหนังสือไปนี่ก็ถูกแล้วนะฮะ
ก็ก็นั่นแหละ แม่ ด้วยความที่เป็นสหกรณ์อิสลามเนี่ยมันควรจะมีเมตตาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันปะวะ หืม ไหน ผู้จัดการติดต่อเล็บอยู่ไหนเรียกมาสิฉันจะคุยให้รู้เรื่อง
ใจเย็นครับเดี๋ยวผู้จัดการน่าจะติดลูกค้าอยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ
ไม่รู้แหละฉันจะเคลียร์วันนี้ ถ้าไม่เคลียร์นะเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องสรยุทธ์ให้มันออกสื่ออับอายขายขี้หน้าประชาชีกันไปเลย <laughs> ทีนี้แหละอามานะดังแน่
แอมแอมสลามอะลัยกุมครับลงมาแอร์มีอะไรเนี่ยโวยวายเสียงดังเชียว
ผู้จัดการดิดหรอกนะ คุณทำกับฉันแบบนี้เนี่ย เหมือนไม่ไว้หน้ากันเลยนะ
ก็เมื่อลุงค้างชำระหนี้เป็นเวลานานเนี่ย ทางฝ่ายเร่งรัดหนี้เนี่ยมันก็ต้องทำตามหน้าที่ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับลุง
คำก็หน้าที่สองคำก็หน้าที่ เคยถามฉันบ้างไหม ว่าฉันมีปัญหาชีวิตอะไรรุมเร้าบ้าง นี่ ปวดหลังมาเป็นเดือนเนี่ยเพิ่งจะหาย พอหายปุ๊บป้าเขาก็มาล้มหมอนนอนเสือ ไหนน้องสะใภ้ต่างมารดาจะเป็นมะเร็งหลานน้าเขยก็มารถชนอีก <laughs> ปัญหาร้อยแปดแบบนี้ ฉันจะมีกระจิตกระใจทำงานได้ยังไง หือ พอไม่ได้ทำงานเงินมันก็ไม่มีมาจ่ายอามานะน่ะสิเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกันทั้งนั้น
แล้วจะเอายังไงล่ะครับลุง
พูดเพราะๆได้ไหม พูดเพราะๆไม่เป็นเลยเหรอสหกรณ์เนี่ย
แล้วจะเอายังไงล่ะครับลุงให้เราช่วยยังไงครับ
ท่านนบีไม่ได้บอกไว้หรอกเหรอ ว่าใครก็ตามที่ได้ผลัดผ่อนหนี้สินให้กับลูกหนี้เนี่ย เขาจะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาอารัชของพระองค์ในวันกิยามะห์ แล้วถ้าใครเนี่ยยกหนี้ให้แล้วแล้วก็ ผลบุญเนี่ยมหาศาลเลยนะจะบอกให้ที่นี่ไม่ได้อยากได้ผลบุญกันหรอกเหรอ
ผลบุญนะครับก็อยากได้ครับแต่ว่าเรื่องยกหนี้เนี่ยทางสหกรณ์เราทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการผัดผ่อนหนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายของเราอยู่แล้วครับแต่คือลุงหายไปเป็นปีๆอย่างนี้นะครับไม่มาแจ้งข่าวคราวแหละเราก็ไม่รู้จะช่วยลุงยังไงเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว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 สรุปว่า ผลัดผ่อนหนี้ให้ฉันใช่ไหม <laughs> น้ำตาจีไหล
ใช่ครับลุงก็ไงก็ลุงไปคุยกับฝ่ายเร่งรัดหนี้ทางห้องข้างหลังได้นะครับ
เอ่อรบกวนช่วยอัพบุ๊กให้ผมด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับ
อ้าวนั่นมันลุงมาแอร์ใช่ไหมนั่น เห็นป๋าบ่นอยู่ว่า ทำไมไปใช้หนี้สักทีอะ
มาทวงหนี้กันต่อหน้าธารกำนันแบบนี้ เสียมารยาทจริงๆเลย
เล่าจากอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดยอมผลัดผ่อนให้กับลูกหนี้ที่ยากจน หรือยอมยกหนี้ให้เขา อัลลอฮ์จะทำให้เขาได้ร่มเงาในวันกิยามะห์ภายใต้ร่มเงาอารัชของพระองค์ ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆ นอกจากร่มเงาอารัชเท่านั้น รายงานโดยติรมิซี
โลกสวยด้วยอิสลาม